จ้าสวัสดีจ้าเช้านี้เพิ่นสิพากันเฮ็ดเต็นท์อัน สีอันนี้หลักบ้านของไอ้ประจำหมู่บ้านจ้าหลักบ้านหลวงปู่ประจำหมู่บ้าน มื้ออื่นสิตักบาตรทำบุญ เพิ่นก็เลยพากันเฮ็ดเต็นท์ กางเต็นท์
โอ้ยกูต่ำๆผมมายกขา โอ้ยมันก็ต้องสั้นละ ให้ผู้สูงไปยกขา
มันมาจากพระเอก
<laughs>
มันพระเอก
พระเอกมาแตะสวนจ้า
พระเอกน้อยไหม โอ้ทอดไข่ทอดผักกีตัวนี้ไหม
มาแตะสวนไปโหดผัก
แล้วพระเอกหนึ่งนี่คือนางสว่างกันเดี๋ยววะ ฮะ ฮะพระเอกนี่ไหม งามันกูระวัง
สวัสดีค่ะเช้านี้ก็มาตักบาตรด้วยจ้า ตักบาตรบ้านรักบ้านประจำบ้าน กับ หอพระธรรมแม่นบ่แม่จัน
ทำบุญ
อ๋อทำบุญ
บุญบ้าน
บ้านเฮา
ตักบาตร
จ้าทำบุญบ้านประจำบ้าน ผู้พันท่องเนี่ยนะจ้า ไม่เคยมี โชบูดา
จมหยังมาหยัง
อันตัวนี้สิว่าเบากว่าตัวนั้นบ่ ไปไว้น้ำกันพุ่นไหม
ไปหามซอยกันอยู่เดี๋ยวนี้
อาหารเช้าเขาเจ้าเอามาจังหันจ้ะ
ตั้งเขาเดี๋ยวมาจัดให้ดอกว่ามาฮอดจัด
หม้อแนวกิน เด้อน้ำยาขนมเส้นพี่น้อง ตาแซ่บเนาะ เพิ่นเอาเนี่ยนี่ของหวานเพิ่นเฮ็ดมาให้ ถวายหลวงปู่ ขนมเส้น หน้าจ้า นี่น้องแม่หน้า
หาผ้าได้เขาก็ได้สี่ผ้าเนี่ย
เออหาผ้าเด้เฮาตะได้สี่ผ้าว่าซั่น หาผ้า
มีดผู้ใดถามผู้ซอยผู้ซอยเอามีด
แต่ง
สามีตัวไม่เป็นดีกับต่อสู้กับฟันมัน
บิ๊กเอ็มค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นเก่าดีเลย สองรุ่น
เอ็มสวัสดีครับ
สามตัวจริงๆนี่ ฮะ ของเล่นเล่นบุหตัวเลข โอ้ ทำงานบัดปีบ่เท่าเลขดีตัวหนึ่งเด้อ ทำงานบัดปีบ่เท่าเลขดีตัวหนึ่ง ใส่บ่ถึงบัดปีก็เก่งเพื่อนเลยเว้ย ไม่เสียบไม่เสียบไม่ไฟก็ได้ อร่อยแซ่บหลาย
แต่
ยัง โยมกับพัฒนาคือกันพระกับพัฒนาคือกัน จักเทื่อได้นะจักเทื่อได้นะ เนี่ยเฮ็ดงานมันก็ มื้อละ300เนาะ
จ้าเช้านี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะจ้า ขอบคุณหลาย ๆ ที่เขามารับชมช่องพ่อทูล Family Farm ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า
พระเป็นพระ